มีลองกด มีลองเก็บปืนนี้สิ ลองเก็บดู ลองเก็บสิ ลองกดเก็บดู โอเค ได้ skin แล้ว แต่หน้าเขาทำไมมิว มิว โอ้โหยงั้นเดี๋ยวมัน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
What are you doing? What are you doing? ฮะ
This is not okay. This needs to stop now.
ไม่ตายมันแฮกมันแฮก
มิว มันเปิด God mode อะมิว
ใช่ไหม
ฮะ
โหมดอ่ะพิสูจน์กันไปเลย เนี่ยไม่ตายนะแฮ
Wait a minute. Who are you?
ก
นี่ไง นี่ไง
ของตัว
Nope.
อ่า
Nope. Nope.
What the heck?
Nani?
ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดน มิวมันเห็นไหมว่ามันเล่นปืนอะไร เห็นไหมว่ามันเล่นปืนอะไร ลอน ไม่หลบสวย
เขาใส่อีกอันหนึ่งอะไผ่
สโมกอะไรที่เดียวกับเขานะมิว อ๋อโอเค ไม่ได้ที่เดียวกัน
ไอหลังเข้า
มิวเขาช่วย มันไม่ตายเลยมิวลบ84เขายิงมันไปรัวๆเห็นไหมมิวเขายิงมันไปโดนเต็มๆเลยมิวเห็นไหม เจ็บ เขาว่าเจ็บ ขอค่าบ้างดิมิว อยากโดน มันไม่โดนเลยท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วผมก็ยิงโดนมัน เฮ้ยบอมดรอปนี่นะ เฮ้ย
แฮกไผ่แฮก
โอ้ my god
ไผ่อย่าพูดทำเป็นเอ๋อ อ้างอย่าอ้างครับ
เกิน
โปก็บอกโปครับ
เอาเฮ้ย เกิน ท่านผู้ชมเห็นไหมผมได้ช็อตเด็ดมาเยอะมากเลยอะ
โอ๊ยหาละ
ลัน เฮ้ยมิวอย่าฆ่ามิวอย่าฆ่าเขาแล้วเขาเหลือแค่นิดเดียว เต็มหน้าเขาเลยมิว มิวแล้วไม่เขายิงไม่โดนสโมกอะไรเนี่ย
เข้า
มันอาจจะไปแพน แบบนี้หลังเข้าง่ายมาก ต้องระวังนะ มันมีทางให้แบบ มิวรัดเขาเหรอ
มาอย่างกระป๋อง
มิวเกินไปลบ20ตัวหนึ่งลบ20
โอ้
จะบรรยายเป็นคำเลยดิ มันเก่งจริงมิวอย่าว่าเลย มิวแพน drop bomb มาก็ได้ drop bomb มา drop bomb มากด drop bomb มาเขาอยากวาง แย่ง
ใช่เอาเราแต้มมาไผ่
โห เนี่ยครับท่านผู้ชมนิสัยมิวแบบเป็นอย่างเงี้ย ผมอาจจะ
แล้วไผ่
เฮ้ย ตายมิว ตกตึกเลย นี่เนี่ย
คือ
โว้ย เย็นไว้มิว เบาได้เบา
เรา เขาไม่ได้
มิวทำไงดีลบ8 1ลบ8 1เจ็บแล้วเจ็บแล้ว มันเจ็บมันโลมากมิวมันโลมาก เดินสิมิวโอเคโอเคเก็บเทคไหม
โอ้ยมันจะสู้เขาได้ยังไงเขาอ่ะมีเหรียญตาตั้ง10 อัน
อะไรนะ
มีแค่หนึ่งอันเขาสู้เขามีเหรียญตาตั้ง10 อันในพวกนี้มันกระจอก
มีเหรียญตา10 อันเลยเหรอ
จริงมาทางนี้ไป
มิว
ทำเหรียญคนที่เหรียญตา
ไม่มีเหรียญเลยนะ มีเหรียญตรงไหน
วิธีแปดเขาไม่ใส่เขาไม่ใส่เขามีเหรียญเป็น10แต่เขาไม่ใส่เข้าใจปะ
มิวมันไม่ได้นะมิวถ้ามีเหรียญแต่ว่ามันไม่ใส่มันก็จะโชว์นะมิว
โอ้ย
มิวไม่ได้เล่นมันมิวไม่รู้นะ มิวอย่าอ้างเลย
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะเฮ้ยโป๊ะ
หลัง
ไม่โหลดปืนอยู่ไผ่มันแฮก ถ้ามันโปรอ่ะยิงทะลุไปขนาดนั้นไม่ตายอ่ะว่าแต่พีกินบิ๊กบุต
เราต้องใช้ปืนควบกัน มันน่าจะตาย เงินมิวเหลือศูนย์เลยนะ
กันมันกว่า เขาถอยเองเขาโดดถอยอันนี้มันรอบตัดสินแล้วไผ่ ไอ้ยาดิ ข้างหลัง
ไว้ มาเชียวมีหลัง ได้ยินเสียงไหม
Please, don't kill me.
เราตัดสิน
ไผ่จ้า ที่จะ report มันน่ะ
อะไร แล้วแต่มิวเลย
อ่ะรอบนี้เขาเอาจริงแล้ว แพ้มัน hack อ่ะคือถ้าเรามีแพ้คือมัน hack แล้วแหละ เพราะอันนี้เขาก็เปิด hack แล้ว เฮ้ย มัน hack hack อันนี้ hack จริง hack จริงจริง เดี๋ยวเชื่อเขาไผ่อันนี้ hack ใครดูไผ่ โดนทำไม
ก็ชนะนี่จบแล้ว ก็ต้องโยนดิ
และเหรียญตา10เหรียญอ่ะ มันไม่แพ้หรอก
นี่ครับนี่คนที่มีเหรียญตา10เหรียญแล้วนี่มีแต่ความว่างเปล่า
ล่าห้าหัวไง
โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบายจ้า